ครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสวัสดีครับมื้อนี้ผมได้บักหุ่งบักม่วงสุก มาตอนพี่ตอนน้องได้กินนำกันครับ ผมหัวก็กินข้าวอิ่มครับผมได้บักม่วง สุกๆดีครับผม อยากกินของหวานพอดี เลยได้บักม่วงมาสู่พี่สู่น้องกินครับผมหวานๆครับถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยก็จะเข้ากันครับผม ครับมื้อนี้ หยุดครับมื้อนี้มันหยุดพักผ่อน พักผ่อน1 วัน นะครับ ไป หยุดไปตัดผม พอได้ ครับมาครับพี่น้อง หวานๆเจ้าหวาน ม่วงน้ำดอกไม้ครับ มีข้าวเหนียวเนี่ยเว้ย กินกับ ข้าวเหนียวนี่เข้ากันนะ จานน้องแม่ของหวาน แซ่บแซ่บ แซ่บครับหวาน โอเค มาอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นแรงใจให้กันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ต่อ